เห็ดเขาไข่เขียวจ้า ดอกงามเฮงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกห้าจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าจ้ะวันนี้เดินทางกับแฟนเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องว่าสิมานบ่มื้อนี้ ไปจ้าไปลุ้นกับชีวิตเฮ็ดเบิ่งจ้ะ จ้าเฮ็ดดอกแดงแข็งมาของเฮาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดถึงแดงคือเก่าจ้ะ เห็นโทรศัพท์ความจ้ะ พี่น้อง ขายาวๆ ดูเห็ดบดิดเออ เออ เดี๋ยวเด้อ ถึงแดงจ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกนึง เห็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้อง หมด ดอกเป็นไงเลยจ้ะ เห็ดบดดินจ้า พี่น้อง ดอกนึงจ้ะ เห็ดบดดินจ้า ดอกกำลังงามเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง สองดอก เห็ดกอแดงจ้ะ สองดอก จ้ะ เห็ดทานใหญ่พี่น้องเกิดจะทางเลยจ้ะ เป็นเสือราบ่เอาจ้ะเอาแต่ดอก จ้ะอีกตัวหนึ่ง ตัวแดงจ้ะ ดอกงาม ตัวแดงจ้า ถึงขมจ้ะพี่น้อง ข้าวดินจ้ะ อีกดอกนึงปวกพี่น้อง ว่าแล้วจ้ะ พี่น้องเห็นมันบ่ ขาวดินจ้า เป็นเห็ดรวมๆอีกคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวจ้า อืมพี่น้อง งามเหรอ เอาจ้ะ ดอกจุ่มจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ จ้ะ อีกหนึ่งจุ่ม จุ่มแข็งๆจ้า จ้ะ ขาวดิน เห็ดขาวดินจ้า ส่วนดอกใหญ่จ้ะ พี่น้องเห็นน้ำบ่จ้ะมันติดกกขาเพิ่น โอ้ยเพิ่นจ้ะ งามงาม จ้ะ จ้ะ เห็ดกอจ้ะ เห็ดกอจ้า ขาวดินจ้ะ ดอกขาวจ้ะจุ่ม หมู หมูมันเขาเก็บไปแล้วนะจ๊ะนะ จ้ะ เพิ่งหอมจ้ะ เพิ่งแดงจ้า เห็ดบดดินจ้า นี่ดอกงามเลยจ้ะ จ้าเห็ดบดดิน ผึ่งแดงจ้า สองดอกเลยพี่น้อง นี่จ้ะ ผึ่งแดง เห็ดกอจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะ ดินดอกจุ่มเพื่อนพี่น้อง ปานเห็ดเผึ่งเลยจ้ะ เห็ดบดดินงามแฮะ เผึ่งแดงจ้า มีแนวเจาะเพื่อนพี่น้อง เห็ดบดดินจ้า พี่น้องค่ะบะหรี่ก็บ่เห็นจ้ะ ก็บ่เหลือนะจ๊ะเนาะ ผึ่งแดงเลยจ้า ขาตุปุพี่น้อง กอจ้า ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ผึ่งแดงจ้า เห็ดผึ่งเขากำจ้ะ อืม ชุ่มซีแห้งเลย กำดีจ้ะ จ้ะอีกอย่างหนึ่ง เห็ดบดดินจ้า พี่น้องค้างงามเลย ยังอีกดอกหนึงจ้ะ นี่จ้ะ วันนี้กับพี่น้องมาหลายแห่งจ้ะ อยู่น้ำกันอาชีพเพชรสิได้พ่อแกงบ่ เห็ดเขาไข่เขียวจ้า ดอกงามแห่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เห็ดบดดินจ้า โอ้พี่น้องงามแห่ง อ่อนๆเลย จ้าก็ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้าจะพามาสรุปคลิปกันเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งยอดเห็ดของเฮามื้อนี้จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ได้แกงใหญ่นึงนี่แหละจ้ะพี่น้องเห็ดก็เริ่มห่างแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นอาจจะเปลี่ยนเป็นเห็ดอย่างอื่นออกเนาะจ้ะถามว่าลุ้นน้ำกันอีกจ้ะพี่น้องว่าจะเป็นเห็ดอีหยัง เห็ดของเฮาก็ได้แกงใหญ่นึงมีเห็ดบดดิน เห็ดเขาไข่เขียวจ้ะละโงกก็ได้ดอกเดียวจ้ะพี่น้องให้เพิ่นออกยามมาจักจ้ะ ก็เป็นเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวนี่แหละจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนำเลยนะจ้า ถ้าไม่หลุนในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องว่าจะเป็นคลิปเห็ดอีหยังนะจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้องจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของชีวิตเห็ดนะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า